สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลก IT สุดสัปดาห์นะฮะในเช้าวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับแม่นายเหมือนเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้อาจจะมาเลทไม่กี่นาทีนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฝนกำลังตกนะฮะ ตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าประมาณนะฮะ ตั้ง ตั้งแต่ประมาณตีห้าที่ผ่านมา ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไปดูข่าวของเรากันดีกว่านะฮะข่าวของเราในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความคืบหน้าทางด้านเทคโนโลยีอวกาศอีกนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บริษัทสตาร์ทอัพ สัญชาติอิสราเอลกันเลย Brain.Space บริษัทสตาร์ทอัพของอิสราเอลนะฮะ ศึกษาเรื่องของการทำงานของสมองมามากกว่า สี่ ปี กำลังที่จะนำอุปกรณ์ชิ้นใหม่นั่นก็คือหมวกที่ทำงานโดยใช้คลื่นไฟฟ้าสมองหรือว่า อี อี จี นะฮะ ไปทดสอบกับนักบินอวกาศที่ ไอ เอส เอส หรือว่าสถานีอวกาศนานาชาติ โดยจะเดินทางไปกับยานของ SpaceX ในวันพรุ่งนี้ยาเอเลวีนะฮะ ซี อี โอ ของ Brain.Space เนี่ยนะฮะ กล่าวว่าพวกเขารู้ว่าสภาวะไร้น้ำหนักนั้นส่งผลกระทบต่อตัวบ่งชี้ทางสรีรวิทยาในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยมันคงจะส่งผลกระทบต่อสมองด้วย และเราต้องการที่จะเฝ้าสังเกตอาการเหล่านั้นก่อนหน้านี้นะฮะก็ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการเต้นของหัวใจแรงต้านของผิวหนังมวลกล้ามเนื้อแล้วก็เรื่องอื่นๆที่อยู่ในอวกาศมาหมดแล้ว เหลือก็เรื่องของการทำงานของสมองในอวกาศนั่นเองนะฮะว่าจะมีอะไรที่ผิดปกติไปบ้างนักบินอวกาศจะสวมหมวกคลื่นไฟฟ้าสมองหรือว่า อี อี จี เนี่ยนะฮะซึ่งหมวกตัวนี้เนี่ยจะมี Airbrush สี่ร้อยหกสิบ อันที่จะเชื่อมต่อกับหนังศีรษะแล้วก็ทำงานหลายอย่างเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีต่อวัน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ที่ได้เนี่ยจะถูกอัปโหลดบนคอมพิวเตอร์ของสถานีอวกาศแล้วก็งานหลายอย่างที่ทำ ยี่สิบ นาทีต่อวันเนี่ยนะฮะก็รวมถึง Visual Oddball นะฮะที่บริษัทกล่าวว่ามีประสิทธิภาพในการตรวจจับคลื่นของสมองที่ผิดปกติมีการตั้งข้อสังเกตนะฮะว่างานวิจัยนี้เนี่ยจำเป็นเนื่องจากว่าการสำรวจอวกาศที่ต้องใช้ระยะเวลานานนะฮะแล้วก็รวมถึงอนาคตที่มนุษย์สามารถไปใช้ชีวิตในอวกาศได้ดังนั้นแล้วนี่ก็เป็นจุดสำคัญที่ว่าถ้าเรารู้ว่ามันมีจุดตรงไหนที่มันผิดปกติเราจะได้เตรียมรับมือได้เนื่องจากว่าอนาคตมนุษย์น่าจะได้ไปอยู่ที่ดาวดวงอื่นด้วยนั่นเองทาง ซี อี โอ ได้กล่าวเพิ่มเติมนะว่าเขาหวังว่าภารกิจครั้งนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับเหล่าสถาบัน นักวิจัย แล้วก็นักพัฒนาซอฟต์แวร์ เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน ผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการนะฮะที่จะสามารถดึงข้อมูลของสมองออกมาได้ง่ายเหมือนกับ Apple Watch อ่ะ อันนี้ก็คือความคืบหน้าทางด้านเทคโนโลยีอวกาศนะ ที่ว่าพรุ่งนี้เขาจะปล่อยหมวกคลื่นไฟฟ้าสมองหรือว่า อี อี จี นะฮะ ไปพร้อมกับ อ่า ยานของ SpaceX นะฮะ ซึ่งจะเอาไปให้นักอว อ่า นักบินอวกาศสวมนะฮะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับคลื่นของสมองนะฮะ ว่ามันมีอะไรผิดปกติอะไรยังไงบ้างนะฮะ ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถรับรู้ได้ว่า เอ่อ ถ้ามนุษย์เนี่ยไปอยู่ในอวกาศในสภาวะไร้น้ำหนักเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสมองอย่างไรบ้าง ในระยะยาวจะมีผลเสียอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อนาคตที่ว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องไปอาศัยอยู่นอกอวกาศเนี่ยนะฮะ เราก็จะได้มีผลิตภัณฑ์นะฮะที่สามารถเอาไว้รองรับในส่วนของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นั่นเอง ถ้ามนุษย์ต้องไปอยู่นอกโลกจริงๆอะนะฮะ ถ้าวันนี้คือรายการทันโลก IT สุดสัปดาห์ประจำวันนี้นั่นเองนะฮะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ